MSS6 ในระบบ KU band
And stick them in such an incredibly small container,
ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
disproportionate amounts of atmosphere, soil, water, ocean, and have these same principles basically function.
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตนำเสนอ ภาพข่าว ในหลวงของเราครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จจากโรงพยาบาลศิริราชไปยังพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตเพื่อทรงทอดพระเนตรโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาโดยทรงให้อาหารโคนมณโรงโคนม ท่ามกลางความปลื้มปิติ ของพระสกนิกรที่เฝ้ารอรับเสด็จ
ครับ
นี่เป็นภาพอีกมุมหนึ่ง นะฮะอันนี้ของคมชัดลึกนะในเดลินิวก็คล้ายๆกันนะ
อ่า ครับ แต่ข้างในจะมีนิวจะมีเยอะกว่านะภาพนะ
อ๋อมีหลายๆมุม ในหลวงเสด็จวังสวนจิตรลดานี่มี3ภาพ
ครับ
อ๋อ ในเดลิมีภาพคุณทองแดง
ครับ
ตามไปด้วย
อ่า
ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
ครับผม
พระพลานามัยแข็งแรง
แข็งแรงสมบูรณ์
สมบูรณ์
ข่าวมีแต่ตอนนี้หลังม็อบ เรื่องม็อบกับในสภาเนาะ
หลังม็อบก็เป็น อภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคุณ
ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเอา
มีอะไรจะคุยก่อน
ข่าวที่ไม่ใช่การเมืองก่อนนะเรื่องของพระครูครับ
ถูกหวยป่ะถูกหวยป่ะ
ทุกขลาภครับถูกหวยแล้ว โดนคนขายตามล้างตามเช็ดไปขอตังค์ หลวงพ่อให้ไปแล้ว2 ล้านยังไม่พอมากลับจะมาเอาอีก
ถูกตั้ง54 ล้านน่ะ
ครับ3 ชุดน่ะคือ คนขายก็เอามาขายหลวงพ่อก็สงสารอ้าวซื้อไป แต่ถูก พอถูกเสร็จโอ้โหคนขายนี่ก็มาขอนู่นขอนี่
แล้วตอนนี้คดีไปถึงไหนแล้วอ่ะ
เขาเข้าแจ้งความอยู่นะแต่ว่าคดีไม่แน่ยังไม่ถึงไหนไม่แน่ใจว่าถึงไหนแล้วนะ
ก็มีเห็นบอกมีคนขายตั้งหลายคนไม่ใช่แค่คนขายชุดนี้นะ
ที่ใช่ คือไปแจ้งเหมือนกับหลวงพ่อติดหนี้เขาอะไรเงี้ย
ตอนแรกท่านว่าจะอยู่เฉยๆอ่ะ
ครับแต่ไม่ไหวแล้วต้องออกมาแล้วก็หนีจากบางพระศรีราชามาอยู่ที่ปทุมเลยนะเพราะโดนคุกคามจากพวกคนพวกนี้
โอ้โห ตกลงถูกหรือไม่ถูกดีเนี่ย
นั่นแหละดิหรือว่า
แต่รางวัลที่หนึ่งนี่นะ54 ล้าน
54 ล้าน 3ทั้งหมดหวย3 ชุดอ่ะไม่รู้ชุดละกี่ใบ
แล้วหลวงพ่อจะสึกไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ คือมันก็มองได้สองแง่ว่า
ไม่แต่พ่อค้าลอตเตอรี่คงเสียดายนะแม่รู้งี้
รู้งี้ไม่น่าขายเลย
แต่อย่างว่านะถ้าพ่อค้าลอตเตอรี่เก็บไว้อาจจะไม่ออกก็ได้
อืม มันก็เป็นภาระเขา
ว่ากันไปต้องติดตามดูครับข่าวนี้ฮะ
ครับ
สรุปหลวงพ่อจะสึกหรือไม่
<laughs> มีเรื่องของความสวยความงามนะ เรื่องของชุด ประจำชาติไทยของมิส
คล้ายๆโลหะประสาทป่ะ
โลหะพาสตา โลหะพาสตาผมไม่แน่ใจว่าใช้โลหะประสาทไหมแต่ที่มงกุฎเหมือนนะ
เพราะในเว็บไซต์ก็มีภาพข่าวอยู่
เป็นชุดประจำชาตินะฮะ ครับ จะไปประกวดมิสยูนิเวิร์สนะที่อเมริกาเตรียมชุดกัน
แล้วมันยังไงบ้าง ถูกประกวดเมื่อไหร่
ก็ วันเดือนธันวาเนี้ย
เนี่ยชฎายอดโลหะประสาทฮะ
ครับ
อวดโลกเวทีมิสยูนิเวิร์ส2012อ๋อดูที่ชฎานะคุณผู้ชมครับชฎาข้างบน
ครับ ที่ชฎา เหมือนโลหะปราสาทตรงแถวผ่านฟ้าเนาะ
ใช่ใช่สวยไงเมื่อก่อนที่โรงหนัง
เฉลิมไทย
บังอยู่อ่ะนี่ภาพนี้ก็จะชัดหน่อยนะฮะนี่
ครับ
เป็นชฎาข้างบน โลหะพัสตา
โหเป็นนักศึกษานะที่ออกแบบเนี่ย
นี่ครับนะฮะนี่ เก๋ไก๋
นักศึกษาจาก ศิลปากรนะคณะมัณฑศิลป์
เหรอ
เก่งเก่งเด็กไทยเก่ง
ต้องดูว่าจะได้รางวัลชุดประจำชาติหรือไม่
นะฮะ ครับ
นี่ครับ คนใส่ก็สวยชุดก็สวย
ครับ
อ่ะ
ตอนนี้ก็คงเป็นข่าวการเมืองเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ ทั้ง
ก็มีอภิปรายไม่ไว้วางใจแหละตอนนี้เขาก็อภิปรายกันอยู่เมื่อวานก็ซัดกัน
เรื่อง ใช่
นัวนะครับ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วฮะอย่างไทยรัฐก็บอกว่า
นะฮะ คนไทย
แล้วแต่คนดู
ครับ
ทางบ้านตัดสิน
ครับ
คือผมอะอยากให้แบบ <coughs> ซัดกันคนละดอกแล้วก็ลุกขึ้นตอบซัดหนึ่งดอกลุกขึ้นตอบหนึ่งดอกไงเพราะไม่งั้นอย่างเมื่อเช้านั่งดูสสประชาธิปัตย์คนหนึ่งผู้หญิงก็บอกว่าเนี่ย
อืม อืม
พูดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วท่านเพิ่งจะมาตอบ <laughs> อะไรเงี้ย
ดีเลยดีเลย
คนตอบบอกข้อมูลไม่มีไง <laughs> ต้องไปหาข้อมูลก่อน
มีเวลาหนึ่งวันหาข้อมูลมาตอบ
อยู่ที่คนดูทางบ้านตัดสิน
ครับ
นะครับเมื่อวานเขาก็ซัดไปนายกกับผู้นำฝ่ายค้านไฮไลท์เมื่อวานนี้นายแพทย์วรงค์นะฮะ
ครับ
เรื่องจำนำข้าวเนี่ยบอกเป็นฉากๆเลยบริษัทไหนอะไรยังไง
ข้อมูลพร้อม
รัฐมนตรีพาณิชย์บอกไม่เกี่ยวกับผมจบเลย
<laughs> แล้วเกี่ยวกับใครอ่ะ
ชี้แจงว่าเอาไม่เกี่ยวกับผม
แล้วเกี่ยวกับใครอ่ะ
ก็บริษัทจีนเขาจะมอบหมายให้บริษัทอะไรมา
ไม่รู้
ผมไม่รู้ วิธีตอบรัฐมนตรีไม่ยากฮะ
เออ
สมมติว่าเขาบอกว่าคุณทุจริตอย่างนี้อย่างนี้ก็ขึ้นมาตอบว่าอ๋อเราทำด้วยความโปร่งใสเรามั่นใจว่าเรามีหน่วยงานตรวจสอบ
ครับ ครับ
อย่างดีเราทำงานเต็มที่จบ
อ้าวแล้วที่เขามาติดต่อนั้นน่ะ ไม่รู้
เราทำงานด้วยความโปร่งใสเรามั่นใจว่าทุกอย่างที่เราทำ
อ๋อเป็นแผ่นเสียงตกล่อง
ผ่านการตรวจสอบมาอย่างดี
อ้าวแล้วที่เขามีข่าวว่ามีนายหน้าอะไรมาติดต่อ
เราทำงานด้วยความโปร่งใสเรามั่นใจว่า
วันหลังเปิดเทปเอาเลย
แบบก็เหมือนนายกเนี่ยนะฮะเนี่ยก็บอกเหมือนกัน
อืม
ว่าเราทำงานเต็มที่ไม่มีวันหยุด
โอ้โห เออ
นะครับเรื่องอภิปรายให้ดู
อืม
หนังสือพิมพ์เขาก็พาดกัน ขาย G2 เจี๊ย
อืม G2 โจ๊ก
G2G G2 โจ๊ก
อืม เยอะแยะไปหมด
G2 เจ
อืมเจี๊ยเจียอะไรสักอย่างอ่ะ
นะฮะนี่ ฝ่ายค้านเขาบอกบริษัทผีคืนชีพสรุปขายข้าวให้ผีนะ
อืม เหรอเอาตกลง
เขาเลยไม่กลัวไง
เป็นสัมภเวสีไปแล้วคนซื้อข้าวจากเรา
รัฐบาลเขาเลยไม่กลัวไง
เออ
ประชาชนที่สนับสนุนฝ่ายค้านเขาไปกลัวกันเองเขาขายให้บริษัทผีเพราะฉะนั้นเนี่ยผีเนี่ยกินข้าวค้างกี่ปีเขาได้
เออ
เข้าใจยัง
อ๋อ อืม
คุณไปกลัวกันเองไงก็แบบเอ้ยแบบเดี๋ยวข้าวจะขายไม่ได้ข้าวอะไรเงี้ย
จินต ไปจินตนาการกันเองว่างั้นนะ
บริษัทผีคืนชีพ G2 Ghost
อืม อืม
นะฮะบริษัทผีครับ
อืม
รับประกันโดยเจ๊ดอเด็ก
โอ้มาอีกแล้วเหรอ
ส่งประกวด มีข่าวตลอดอะเจ๊ดอเด็กเนี่ยนะ
เออ เออนะ
นี่ถ้าเกิดผมเป็นเจ๊ที่ขายกับข้าวอยู่แล้วผม
เจ๊จอ
ไม่ ชื่อดิมเนี่ยนะโอ้ผมเป็นเจ๊ดิมมี่ เฮียดิมมี่นะโอ้ผมเปลี่ยนชื่อเลยนะ ก็ถือว่าเฮ้ย ทำเอาคนชื่อดอเด็กเนี่ย
เสียหายกันไปหมด
นี่คมชัดลึกก็มีถล่มยับค้าข้าว
อ่า
เล่นกล G2J นะฮะ
ครับ
ทางฝ่ายค้านบอกเสียแชมป์อันดับหนึ่งนายกบอกว่าอ๋อไม่คือ
อืม
ไม่ได้เสียนะ
ไม่เสียเลย
คือเราอยู่อันดับ3แต่เราขายข้าวได้แพงคนอื่น
อ๋อ
แล้วตอนนี้เกิดไอ้คนที่มันซื้อข้าวเรามานั่งดูอภิปรายคงนะอ้าวแล้วกูโง่ซื้อทำไม
เออ ขายแพง
เฮ้ยกูเป็นโง่ซื้อของแพงทำไมวะกูก็ไปซื้ออินเดีย
เอาอย่างนี้ต้องตรวจสอบของประเทศเขาแล้วนะเอ้ยทำไมซื้อของแพงนะ
ใช่ไอ้ประเด็นมาซื้อเราต้องตรวจสอบกูไปซื้ออินเดียกับเวียดนามดีกว่า
เอ้ยมีอะไรกันหรือเปล่าวะ
นั่นดิ
เออ <laughs> ตายแล้วตายแล้วเสียก็เรียกเดือดร้อนกันไปหลายประเทศเลยตอบมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราประเทศอื่นนะฮะนะ
<laughs>
แล้วก็รวมไปถึงนอกจากเรื่องข้าวนะครับแล้วก็มีเรื่องพาสปอร์ตคุณแมว
อ่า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 
นะฮะแล้วก็เถียงกันอยู่แค่คำว่าควรจะ เวลาอภิปรายเนี่ย
อืม
ห้ามใช้คำว่านักโทษชาย
อ๋อให้เป็นนายกชาย
อ
อดีตนายกชาย
ดีตนายกชาย
อืม
เนี่ยนะเขาห้ามใช้ชื่อเขาทะเลาะกันเรื่องนี้ด้วยนะ
อืม
ประท้วงกันวุ่นเลยนะฮะ
เออ
ห้ามพูดว่านักโทษหนีคดี
เออ เป็น อดีตนายกชาย ไปอยู่ต่างประเทศ
แล้วทางรัฐมนตรีต่างประเทศก็บอกว่าก็ออกพาสปอร์ตให้คุณแมวได้
ครับ อ่าฮะ
นะครับเนี่ยสสเพื่อไทยลุมท้วงวุ่นประชาธิปัตย์พูดนักโทษชาย
ก็ได้สิครับพวก เออ
ขอให้คำว่าผู้ต้องคำพิพากษาแทน
เออ ความหมายต่างกันป่ะไม่ต่างกันฮะ
ก็เลยพูดจากนักโทษหนีคดีเป็นชายคนหนึ่ง
อ๋อให้คำมันดีๆหน่อย
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่ง
ที่ถูกติดตาม
แถมไม่ให้พาสปอร์ต
<laughs> กลับบ้านไม่ได
ถามเธอหน่อยฉันทำผิดอะไร
้ แม่ตอนคนละท่อนเลย
ใช่ ถึงบ้านไม่ให้กลับมานะฮะก็ว่ากันไปนะทำผิดอะไรยังไม่รู้ตูก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
เออ
ถามพี่น้องของท่านเอาเองแล้วก็แล้วกันพี่น้องท่านก็บอกท่านไม่ผิด
เออ
พี่น้องที่ไม่รักท่านก็บอกท่านผิด
ผิด
นะครับ
โหหลังม็อบเซอานี่กับฟ้องกันมีฟ้องกันเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่นี่ไงใช่ไหม
อืม
ก็จะให้มีคดีไง
อืม
<coughs> คุณอะไรล่ะน่ะคุณ สิงโตทองชุมใช่ไหม
สิงห์ทองบัวชุม
อ๋อ
สมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วก็ทนายคนที่อยู่ข้างหลังนะฮะเป็น
เอาเลย
อยู่ด้านหลัง
เนี่ยฟ้องเสอ้ายฟ้องแกนนำใช่ไหม
อืม ฟ้องแกนนำ
โดนหมดนี่พลเอกบุญเลิศพลเอกปฐมพงศ์คุณหมอตุล
ครับดำเนินคดีเรื่องอะไรไหม ร่วมกันชุมนุมจนผู้มีผู้บาดเจ็บ ตกลงไม่ใช่กบฏแล้วไม่ใช่เออเออ
อ๋อ ไม่กบฏแล้วเอาเลยเอาร่วมชุมนุมจนมีผู้บาดเจ็บ
จนผู้บาดเจ็บ โหแสดงว่าเดี๋ยวเล่นทีละคดีไงกระทงได้เยอะๆหน่อยเพราะพรุ่งนี้ลอยกระทงแล้วจะเอาหลายๆกระทงจะได้บุญเยอะๆอืม
ครับผม หลายๆกระทงหน่อยนะฮะ ก็ว่ากันไปเรื่องนี้นะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยววันนี้เราคงคุยกันเรื่อง <coughs> การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับคุณผู้ชมได้ติดตามหรือเปล่า
ครับ อืม
เป็นอย่างไรบ้างนะฮะดูแล้วฝ่ายค้านกับ อะไรนะรัฐบาลเนี่ย ฝ่ายค้านเขาก็ยื่นหลักฐานนะเป็นคลิป
อืม คลิป
เป็นคลิปนะฮะ
<laughs> จะไปตัดอะไรนะคลิป
นะครับเนี่ย นี่นะฮะ นี่บอกแฉ
อืม
G2G จุดตายรัฐบาลก็ยื่นเป็นคลิปเป็นอะไรทั้งหลายแหล่หลักฐานเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมดูแล้วเป็นยังไง
ครับ อ่า
นะครับ <coughs> น่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือรัฐบาล
อืม
ได้ ชี้แจงแล้ว
ครับ
ฟังแล้วโอเคไหม
ฟังขึ้นไหม
เนี่ยคลิปภาพคลิปเสียง
ครับคลิปครับ
ใบเซ็ต
อย่าเยอะมากเดี๋ยวขี้เกียจขัด
ขั้นตอนอะไรเงี้ย คลิปเสียงคลิปภาพใบเสร็จขั้นตอนนะฮะไล่ให้เห็นเป็นฉากๆกระบวนการที่มาที่ไปเงินไหลไปไหลมาอ๋อ
<laughs> เออ ก็มันก็ต้องไหลอยู่แล้วไหลซ้ายออกขวาขวาซ้าย
ใครโยงกับใครสัมพันธ์กันยังไงไม่ชอบมาพากลขนาดไหน
เออ
โอ้นะครับแล้วอย่างของไทยรัฐออนไลน์เมื่อกี้อ่านเดลินิวส์ใช่ไหม
ฮะ
ไทยรัฐออนไลน์นี่บอกเลยนะบอกว่า
เขาว่า
อะไรอ่ะ มันโยงมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลเก่านู้นนะ
อ๋อ
รัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลอภิสิทธิ์นะ รัฐบาลคุณทักษิณนู่นน่ะ
อ๋อฮะฮะ
เรื่อง จำนำข้าวอะไรเนี่ยฮะโอ้
อ๋อครับ
แล้วบอกแล้วก็บอกว่า รัฐบาลนี้กล้ากว่าในการตั้งบริษัทผีรับซื้อข้าวและเอื้อโรงสีอะไรกันเนี่ยฮะโอ้อีลุงตุงนางครับคุณผู้ชมฮะ
อ๋อ อืมนัวเนียไปหมด
แต่ที่แน่ๆนะฮะเนี่ยคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ย
ครับ
รัฐเสียงอ่อย นี่ข่าวจากโพสต์ทูเดย์นะฮะ
อือฮึ
นี่ รัฐเสียงอ่อย ยอมรับขายข้าวไม่ออก
อ้าว
ขายข้าวไม่ออก
อ้าวตกลงที่บอกขายแพงนั่นก็คือยังขายไม่ออกใช่ไหม
ขายไม่ออก
แสดงว่าประเทศอื่นไม่ต้องกังวลแล้วเพราะยังขายไม่ออก
ตอนนี้ใช่ยังขายไม่ออกก็อย่าไปกังวลขายเขาขายไม่ออกนะไม่ได้ขายไม่ได้นะ
เออ ขายไม่ออก
ให้ดูหน้าหน่อยขยับมาอันนี้คนนี้เขาขายไม่ออก
เออ
เนี่ยคุณโต้งระบุหนักใจขายข้าวที่รับจำนำมาไม่ได้เนื่องจากราคาแพงเล็งชักจูงชาวนาปลูกมันสำปะหลังอ้อยแก้ปัญหาข้าวรับจำนำล้นอ้าว
อ่า อ้าวจะขายอ้อยแล้ว แล้วช้างจะเอาอะไรกิน
เฮ้ยแล้วมันลำบากนะคุณคนเป็นชาวนาจู่ๆให้เป็นชาวอ้อย
เออ
ชาวไร่อ้อย
เอ้าไปขายต่างประเทศหมดแล้วช้างกินเลย
อ้าวแล้วถ้าเกิดชาวนาไม่มีแล้วเพลงมันจะเป็นไงอ่ะชาวนาคือผู้ทำนาปลูกข้าวแล้วจะร้องไง
ชาวนาอ้อยเป็นผู้
ชาวไร่
ชาวไร่อ้อย
เนี่ย โครงการรับจำนำข้าวรัฐบาลมีปัญหาขาดทุนแต่ยังประเมินไม่ได้ว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่นะฮะรองนายกบอก และหนักใจที่เหมือนฝ่ายค้านนักวิชาการเตือนว่าข้าวไทยจะขายไม่ออกแต่ได้ราคาไม่ดีต่ำกว่าที่รับจำนำมาแต่รัฐบาลจะพยายามขายข้าวให้ได้ราคาดีที่สุด
ครับ
เขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องปลูกข้าวอย่างเดียวมันต้องขายข้าวได้มากที่สุดในโลกแล้วให้ชาวนามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อืม อ่า
อ้าวแล้วทำไมได้ปลูกข้าวแล้วเขาจะเป็นชาวนาได้ไงเขาก็เป็นชาวไร่เลย
เออ แล้วมันจะดีขึ้นได้ไงด้วยเมื่อมันยังค้างสต็อก
ก็เขาไม่ได้เป็นชาวนาแล้วเขาบอกไม่ต้องถึงขนาดชาวนาญี่ปุ่นที่มีเงินไปเที่ยวต่างประเทศแล้วไปซื้อเพชร
อ๋อ ตาย
อ้าวชาวนาญี่ปุ่นทำไมถึงมีเงินไปเที่ยวต่างประเทศไปซื้อเพชรรู้ไหมฮะเพราะพื้นดินเขาน้อย
ตกลง
<laughs> เข้าใจป่ะ
อีกหน่อยเราต้องกินอ้อยเป็นอาหารหลักแล้วนะ
คนญี่ปุ่นเนี่ยนะเห็นนะคนที่มีที่ดินนี่อภิมหารวยๆนะฮะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่อภิมหาละทวยแบบเรานะฮะ
เพราะว่าที่ดินเขาน้อย
ที่ดินเขาน้อย แล้วเขาใช้เทคโนโลยีในการปลูก
อืม
นะครับ
คือไปอ้างญี่ปุ่นแต่ว่า ความที่เป็นเกษตรกรที่เราจะทำได้แบบเขาอ่ะ เราไปถึงหรือยัง
ใช่ know how เราไม่ค่อยมีเรามีแต่ know how คือทะเลาะกันอย่างเดียววัน
อืม no ก๊อป
ๆแล้วก็ no ไม่ให้ no ก๊อปอ่ะก๊อปเลยนะครับก๊อปโลด ประชาธิปัตย์ปูดชื่อโรงสีส่อเอี่ยวปัญหาจำนำข้าว คือครั้งนี้นี่ต้องยอมรับฝ่ายค้านเนี่ยข้อมูลเขาออกมาเป็นชื่อเป็นช็อตเป็น
ครับ
เซตเลยนะเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแหละ
อืม อืม
มีสี่ อะไรนะเตียง
เสีย เสียอะไร
มีเสียมีโอ้หลายชื่อครับ
เหรอ
ปล่อยออกมานะฮะเนี่ย มีโรงสีตระกูลดัง
อืม
มี <coughs> คนใกล้ชิดของ อะไรนะ นักการเมืองที่เป็นอดีตนักร้องอมฮอล
เอาเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็ขายลูกชิ้นแล้วเนี่ย
เอาเลยขายลูกชิ้นเหรอ
เออน้ำจิ้มเขามีหลายแบบ
เอาเหรอเอาผมไม่รู้อะขายลูกชิ้นเหรอ
เออ เออน้ำจิ้มเขาเป็นแฟรนไชส์ขายแฟรนไชส์มีน้ำจิ้ม M79 อะไรไม่รู้เขาเยอะแยะไปหมด
<laughs> เหรอเป็นกี้ลูกชิ้นปิ้งเหรอ
เออ ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอดที่เป็นไอ้เหมือนกับป๊อป
อ๋อกี้ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอด
อ้าวใช่ลูกชิ้นปลาระเบิดป่ะ
เออลูกชิ้นปลานั่นแหละแต่ไม่รู้
คุณเคยเห็นป่ะลูกชิ้นปลาระเบิดอ่ะ
แต่ว่าน้ำจิ้มเขาเป็นชื่อ M16 M79 อะไรเงี้ย
นี่เดี๋ยวไปหาผมแขวะมันมีจริงนะคุณผู้ชมลูกชิ้นปลาระเบิดคุณเคยเห็นไหม
ใช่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 
ลูกชิ้นปลาระเบิดอ่ะ
คือทอดๆแล้วมันจะแตกอ่ะโป๊ะ
ปลานะฮะปลาไม่ใช่ปลาปลาอ๋อคุณกี้ไปขายลูกชิ้นปลาระเบิด
อ่า เออ เออคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะแต่ไม่รู้ระเบิดหรือเปล่าแต่เห็นมีแต่ปืนอ่ะ
อ๋อ เนี่ย เขาบอกว่า โรงสีดีหลกเอ็นเตอร์ไพรส์ส่อเอี่ยวปัญหาจำนำข้าวแฉคนนามสกุลคณะรัฐมนตรีเป็นหุ้นหลัก
อืม
นะฮะจี้ชัดตอบพร้อมเปิดคลิปข้าวเขมรลักลอบเข้าไทยประจานกลางสภาอาจจำนำข้าวทำชาวนาผูกคอตายหลายราย
อ้าว
โยนเชือกรัฐบาลตัดสินใจเลิกทำอนาคตข้าวไทยวิบัตินี่คุณอัตพรพลบุตร
อืม อ๋อมีเชือก
มีชื่อกันนะ
อืม
ดีนะแกไม่ได้สาธิต
อืม
ว่าแขวนยังไง
<laughs>
แต่ พอเราสาธิตแขวนเสร็จอ้าวเสร็จเลยทีนี้อึดอัดเอาออกไม่ได้
ต่อไปไปต่อไม่ได้เลยคราวนี้พูดไม่ได้
นะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องนี้ จำนำข้าวเรื่องอภิปรายนะฮะคุณผู้ชมชมการอภิปรายแล้วเป็นยังไงการเมืองวันนี้
นะฮะ ครับ
ครับเดี๋ยวเราว่ากันเดี๋ยวเบรกก่อนครับสักครู่คุยกันครับ
ครับ